นี่ค่ะ Asia Bookie Live Thailand วันนี้อยู่กับติ๊กผู้หญิงดูบอลค่ะ วันนี้นะคะก็สรุปเรื่องราวข่าวสารแวดวงฟุตบอลกระแสต่างประเทศค่ะ วันนี้ค่ะก็เห็นหน้าชื่นตาบานแบบนี้นะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะว่าผลการแข่งขันนะคะของทีมรักของติ๊กอย่างหงส์แดงลิเวอร์พูลเนี่ยออกมาในรูปแบบที่เชื่อว่าแฟนๆก็น่าจะพอใจแต่ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ผลการแข่งขันที่ดีที่สุดแบบที่ลิเวอร์พูลต้องการแต่อย่างน้อยๆนะคะ ก็เรียกได้ว่ามีแต้มละกันนะคะ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะลิเวอร์พูลนะคะต้องเปิดรังแอนฟิลด์ค่ะ เพื่อต้อนรับการมาเยือนของเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะ และนี่เป็นเกมที่สำคัญมากๆค่ะ หลายๆคนนะคะก่อนเกมยกให้ว่านี่คือเกมที่น่าจะเป็นการชี้ชะตาแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้เลยนะคะ เพราะว่าในซีซั่นนี้ค่ะ มีม้า 3 ตัวนะคะที่ควบแข่งกันมานะคะ เรียกได้ว่าโอ้โห ใครพลาดเนี่ยก็พร้อมที่จะโดนแซงแล้วก็โดนเขี่ยลงมาอยู่อันดับ 3 ของตารางเลยนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะว่าเมื่อคืนนะคะหลังจากที่อาร์เซนอลเนี่ยเขาก็ชนะมาในเกมที่ 27 ใช่ไหมคะ เกม week ที่ 27-28 นะคะ เขาเองค่ะก็ ต้องการว่าเกมนี้ค่ะสิ่งที่จะเป็นผลดีกับอาร์เซนอลนะคะที่ดีที่สุดคือการที่ลิเวอร์พูลนะคะแล้วก็เรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้จบด้วยการเสมอกันนะคะกี่สกอร์ก็ได้นะคะแต่ขอให้เป็นการเสมอแค่นั้นนะคะทางด้านของอาร์เซนอลก็จะได้เปรียบด้วยการขึ้นไปเป็นจ่าฝูงนะคะแล้วก็แน่นอนค่ะว่าเกมนี้นะคะมันออกมาตามที่อาร์เซนอลต้องการเลยนะคะก็คือจบด้วยผลการเสมอ1-1ค่ะแต่ถึงแม้ว่าเกมนี้นะคะจะจบด้วยผลการเสมอ1-1ค่ะต้องบอกว่ามันเป็นเกมที่คุณภาพมากๆเลยนะคะการแก้เกมการวางหมากของกุนซือทั้ง2ทีมค่ะวางออกมานะคะเรียกได้ว่าทันกันเลยนะคะก่อนเกมแฟนๆเนี่ยก็เรียกได้ว่าโอ้โหแฟนลิเวอร์พูลเห็นก็อาจจะเครียดหน่อยด้วยการวางตัวเนี่ยโมซาลาห์ก็ไม่ได้ลงตัวจริงนะคะตรงกลางเนี่ยก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นกลางชุดที่ดีที่สุดที่ลิเวอร์พูลใช้แล้วนะคะก็จะเป็นโซโบแมกกาเอนโดอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็กองหลังเนี่ยนะคะลิเวอร์พูลก็จะขาดในส่วนของทางด้าน โกเมสนะคะถูกโยกไปเล่นฝั่งซ้ายส่วนคู่เซนเตอร์เนี่ยก็จะเป็นทางด้านของจาเรลคอนซ่ายืนคู่กับเฟอร์จิลฟานไดส่วนแบ็คขวาเนี่ยเป็นทางด้านของแบสลีย์นะคะสิ่งที่แฟนๆเนี่ยน่าจะกังวลก็คือคู่เซนเตอร์หลายๆคนเนี่ยคาดหวังว่าโกนาเต้จะฟิตพอที่จะลงทันเกมนี้ค่ะแต่ท้ายที่สุดนะคะโกนาเต้เนี่ยไม่ฟิตพอที่จะลงเกมนี้แล้วแฟนๆก็เรียกได้ว่า เครียดค่ะเรียกได้ว่าเครียดตั้งแต่ก่อนเกมเลยนะคะแต่พอที่เริ่มเกมมาค่ะเรียกได้ว่าโอ้โห ถึงแม้ว่าทางด้านของซิตี้ในช่วงต้นเกมนะคะในช่วงประมาณสักนาที15 10-15เนี่ยจะเป็นเกมของซิตี้นะคะแต่ลิเวอร์พูลเนี่ยก็ยังสามารถเอาตัวรอดได้นะคะจนมากระทั่งที่ลิเวอร์พูลเนี่ยเริ่มที่จะ เข้าที่เข้าทางมากขึ้นนะคะเข้าที่เข้าทางมากขึ้นแลกกันได้สนุกมากขึ้นนะคะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยนะคะมันก็ยังไม่ได้มีใครทำอะไรใครได้นะคะตลอด 20 นาทีที่ผ่านมาผู้เล่นของลิเวอร์พูลก็เล่นเรียกได้ว่าเล่นได้แบบที่ไม่ได้มีความกังวลแฟนๆกังวลจากตอนแรกที่กังวลพอรูปเกมเริ่มมาเนี่ยโอ้โหก็เรียกได้ว่าไม่ได้มีความกังวลอะไรเลยนะคะแต่ท้ายที่สุดเนี่ยประตูแรกค่ะประตูตีไข่แตกนะคะประตูไข่แตกเลยนะคะเริ่มจากทางด้านของซิตี้นะคะก็เรียกได้ว่าเกมนี้ ประตูที่เสียเนี่ยมันมาจากลูกสูตรเลยนะคะซิตี้เองค่ะพยายามบังนะคะแนวผู้เล่นของลิเวอร์พูลออกนะคะพยายามดึงแนวผู้เล่นของลิเวอร์พูลออกค่ะจากลูกของการเตะมุมนะคะแล้วก็มันก็เป็นไปตามที่พวกเขาวางนะคะมันมีช่องมุมอยู่แบบมุมเดียวแคบๆเลยนะคะแล้วก็เป็นทางด้านของจอห์นสโตนค่ะที่ซัดเข้าไปนะคะก็ลูกหมีก็ยิงอัดตัวลูกหมีเลยนะคะลูกหมีก็โดนบอลแหละแต่สุดท้ายก็คือมันหมดสิทธิ์เซฟอะนะคะมันเป็นลูกสูตรจริงๆที่ซิตี้เนี่ยซ้อมมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะนะคะและท้ายที่สุดค่ะต้องบอกว่าเริ่มเกมครึ่งหลังมาเนี่ยนะคะลิเวอร์พูลเองนะคะก็มีการแก้เกมนะคะมีการแก้เกมเลยคล็อป ก็แก้เกมเลยนะคะมีการเปลี่ยนระบบแบบต่างๆนานานะคะแล้วก็ทางด้านของลิเวอร์พูลค่ะก็มาได้ประตูนะคะตั้งแต่ต้นครึ่งหลังเลยนะคะซึ่งเป็นทางด้านของแอดเดอร์ซอนค่ะไปทำฟาวล์นะคะใส่ดาวินนูนเยสนะคะทำฟาวล์ใส่ดาวินนูนเยสสุดท้ายนะคะกลายเป็นว่าผู้ตัดสินอย่างไมเคิลโอลิเวอร์ค่ะชี้ให้จังหวะนี้นะคะเป็นจังหวะจุดโทษค่ะแบบที่ไม่มีข้ออ้างใดๆเลยนะคะแล้วก็มีใบเหลืองในเกมนี้ด้วยนะคะ สุดท้ายค่ะเป็นทางด้านของอาริซิมาริสเตอร์นะคะที่โอ้โหยิงเข้าไปแบบด้วยความมั่นใจสุดๆนะคะแมกกาก็คือเด็ดขาดจริงๆนะคะก็ยิงประตูจุดโทษให้ลิเวอร์พูลนะคะตีเสมอในทีที่ 50 นั่นเองค่ะสุดท้ายนะคะเกมนี้ระหว่างนี้นะคะพอที่ลิเวอร์พูลเนี่ยได้ประตูตีเสมอก็เป็นเกมของลิเวอร์พูลเลยค่ะลิเวอร์พูลก็บดนะคะแล้วก็เยื้อนคล็อปค่ะเลือกเลยนะคะจะเปลี่ยนผู้เล่นถึง3คนด้วยกันนะคะเอาแบบว่าไม่ยอมเกมนี้ฉันจะไม่เสมอนะคะเกมนี้ฉันจะจบด้วยผลการชนะเท่านั้นนะคะครอปก็มีการเปลี่ยนตัวค่ะส่งทางด้านของโมซาลาห์ลงมาเนาะแล้วก็ระหว่างนั้นทุกคนพอโมลงมาปุ๊บนะคะโมก็จ่ายบอลสวยมากแต่สุดท้ายค่ะหลุยส์ดิอาซค่ะทำหมูหกนะคะแบบโล่งๆแต่แบบออกโอ้โหแบบเหลือแค่ดิอาซกับผู้รักษาประตูเท่านั้นแต่ดิอาซค่ะก็ไม่สามารถจบสกอร์ได้แล้วก็2ครั้งติดๆนะคะแฟนๆก็โอ้โหบ่นดิอาซมากซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกว่าความสามารถของดิอาซเมื่อคืนมีผลกับทีมนะช่วยทีมได้แหละในการไม่ว่าจะเป็นการ ไล่นะคะไม่ว่าจะเป็นการปั่นป่วนคู่แข่งนะคะทำให้คู่แข่งเนี่ย เสียพลังนะคะเป็นการปั่นพลังงานคู่แข่งนะคะคือเขาทำได้ดีนะแต่สิ่งที่เป็นปัญหาสำหรับดิอาซเมื่อคืนเลยก็คือว่ามักจะวิ่งออกก่อนบอลคือบอลเนี่ยมักจะย้อนหลังเขาตลอดเลยแล้วก็อันนั้นยังน่าให้อภัยได้แต่สิ่งที่แฟนๆน่าด่าสุดก็คือเนี่ยแหละพลาดจังหวะทองโอกาสทองถึง2ครั้งด้วยกันนะคะถ้าหากว่าดิอาซไม่พลาดนะติ๊กว่า เกมนี้ลิเวอร์พูลมีโอกาสที่จะจบด้วยชัยชนะสูงมากๆเลยนะคะ สุดท้ายค่ะ แล้วก็เป๊ป กวาร์ดิโอล่าก็มีการแก้เกมนะคะ มีการถอดทางด้านของเควินเดอบรอยออกก็มีจังหวะที่เควินเดอบรอยเนาะมีปากมีเสียงกับเป๊ปนิดหน่อยนะคะ คือไม่ใช่แบบทะเลาะอะไรนะ แต่เหมือนแบบด้วยความทุกคนน่าจะเข้าใจอยู่แล้วว่านักเตะพอมันมี passion เยอะๆอะค่ะ เขาก็รู้สึกว่าเขาอยากจะเล่นต่อ แต่ต้องยอมรับเลยว่าเมื่อคืนค่ะ ต้องปรบมือนะคะ ให้คู่มิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลที่เล่นได้ดีมากๆเลยนะคะ อย่างวาตารุเอนโดแล้วก็แม็กอลิสเตอร์นะคะ เก็บเออริฮาแลนด์ซะอยู่หมัดเลยนะคะ แล้วก็เก็บทางด้านของเควินเดอบรอยน์นะคะอยู่หมัดเลย ส่วนแม็กกาค่ะก็ช่วยในเกมรับได้เปลี่ยน แล้วก็คอยที่จะ ทำเขาเรียกสร้างสรรค์เกมเนาะเปลี่ยนจากรับเป็นรุกนะคะ คอยพลิกบอลจ่ายบอลโอ้โห มีจังหวะจ่ายบอลสวยมาก ตลอดทั้งเกมมีจังหวะพลิกบอลสวยตลอดทั้งเกม แต่น่าเสียดายที่เพื่อนเนี่ยทำได้ไม่ดีพอ ส่วนวาตารุเอนโดค่ะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะคะ ก็เรียกได้ว่า โอ้โห นี่คือ Made in Japan ของแท้เลยนะคะ ก็โชว์ผลงานได้แบบโคตร World Class ต้องใช้คำนี้เลยนะคะ แล้วก็เจ้าตัวค่ะก็คว้า Player of the Match ไปนะคะ ก็เป็นแฟนโหวตนะคะลิเวอร์พูลก็แฟนๆก็โหวตให้นะคะ เมื่อคืนเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยในการโหวตนะคะ Player of the Match เนี่ยแฟนๆก็เครียดเลยนะ อย่างตัวติ๊กเองนะ คือ2คนนี้ให้ใครก็ได้ไม่ติด แต่ก็ยังรู้สึกว่าส่วนตัวยังเอ็นเอียงไปทาง แม็กก้ามากกว่า แต่ไม่ใช่เพราะว่าเอ้ยเขาโหวตให้เขาเพียงเพราะว่าเขายิงจุดโทษนะ แต่คือเขาเนี่ยสร้างสรรค์เกมรุกได้ดีจริงๆนะคะ ตลอดทั้งเกม แต่น่าเสียดายว่าเพื่อนเนี่ยทำในจังหวะพื้นที่สุดท้ายเนี่ยได้ไม่ดี ส่วนวาตารุเอนโดเกมรับนะคะโดดเด่นมากทำจัดการแนวรุก จัดการเควินเดอบรอยจัดการเอริฮาแลนด์ได้อยู่หมัดเลยนะคะทำให้เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเออริฮาแลนด์เนี่ยแฟนๆถึงขั้นแซวแล้วว่าเกมนี้เออริฮาแลนด์ลงหรือเปล่านะคะเห็นจังหวะเดียวก็คือจังหวะที่มีการประทะกับทางด้านของ โจโกเมสแค่นั้น แล้วก็มีจังหวะที่แบบพยายามที่จะเลี้ยงเนาะพยายามที่จะแบบหลุดเข้าไปยิงแต่ท้ายที่สุดเนี่ยก็เจอเฟอร์จิลฟานไดค่ะ พยายามเลี้ยงลายบังบอลนะคะ สุดท้ายก็คือบีบให้เหลือมุมที่ยิงยากที่สุดแล้วก็แคบที่สุดค่ะ ก็นั่นแหละ เราก็เห็นเออริฮาแลนด์แค่นั้นนะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ เกมนี้นะคะจบด้วยผลการเสมอ1-1
บอลก็มีเกมก็มา M88 Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
ค่ะแล้วก็มีดราม่าเกิดขึ้นในจังหวะที่ เป็นแฮชแท็กที่ขึ้น PGMOL เลยนะคะ เพราะว่ามันมีจังหวะที่โดกูนะคะเขายกเท้าสูงแล้วมันก็โดนประมาณยอดอกนะโดนยอดอกของแมกกานะคะหลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ยแบบมันต้องเป็นจุดโทษสินะคะลิเวอร์พูลควรได้จุดโทษสิเยอร์เกนคล็อปก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะคะว่ามันเป็นจุดโทษ 100% คนที่ดูฟุตบอลทั้งโลกต่างก็รู้ต่างก็เห็นเหมือนกันว่านี่มันเป็นจุดโทษนะคะแต่เยอร์เกนคล็อปบอกว่าถึงแม้ว่ามันจะเป็นจุดโทษที่เราต้องได้แต่ในเมื่อมันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะเราได้เห็น การเล่นฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมมากๆ ซึ่งติ๊กต้องบอกว่ามันยอดเยี่ยมจริงๆนะคะกุนซือทั้งสองทีมกินกันไม่ลงทันกันมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป๊ป กวาร์ดิโอลาก็บอกนะคะว่าเขารู้นะคะว่าการมาที่แอนฟิลด์เนี่ยมันแบบเป็นอะไรที่แตกต่างมากมันยากมากนะคะ เช่นเดียวกันกับการที่ไปเล่นที่เอติฮัดสเตเดียมนะคะ เพราะว่าคล็อปก็ไม่พาทีมชนะที่นั่นมา 8 ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ก็ถือว่าเป็นเกมที่คุณภาพมากๆ ถึงแม้ว่าจะมีดราม่าเรื่องการตัดสินเล็กๆ แต่ท้ายที่สุดก็คือเราได้ดูเกมที่มันมีคุณภาพมากๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นคุณภาพคับแก้วคับจอกันเลยทีเดียวค่ะ ทีนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาสรุปตารางคะแนนในศึกพรีเมียร์ลีกกันหน่อยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์มันเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วค่ะ top three ในตอนนี้นะคะเรียกได้ว่าก็ยังคงที่จะหายใจรดต้นคอกันอยู่เหมือนเดิมค่ะ ถึงแม้ว่าลิเวอร์พูลเองนะคะจะเสมอกับเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ไม่ได้แปลว่านัดนี้จะเป็นนัดที่ชี้ชะตาแชมป์พรีเมียร์ลีกนะคะอ่ะตอนนี้ค่ะอันดับหนึ่งของตารางนะคะอาร์เซนอลค่ะก็แข่งเกม week ที่ 8 ไปนะคะด้วยการเอาชนะเบรนท์ฟอร์ด2-1นะคะสุดท้ายค่ะพวกเขานะคะก็ขยับขึ้นมาเป็นจ่าฝูงเนาะมีอยู่ที่ 64 แต้มค่ะในขณะที่ลิเวอร์พูลค่ะเมื่อคืนเสมอเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะบวกมาเพิ่ม 1 แต้มจาก 63 มาเป็น 64 ค่ะก็คือมีแต้มเท่ากันกับเรือกับทางด้านของอาร์เซนอลนะคะแต่ไปแพ้ในเรื่องของประตูได้เสียค่ะเพราะว่าประตูได้เสียนะคะอาร์เซนอลก็ยิงตุนมาเนาะอย่างที่ทุกคนทราบว่า7เกมที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขานะคะยิงไปบวก 31 ประตูด้วยกันนะคะพวกเขาค่ะก็มีอยู่ที่ 46 ประตูนะคะประตูได้เสียเนาะส่วนลิเวอร์พูลค่ะตามอยู่ 5 ลูกนะคะมีอยู่ที่ 39 ลูกด้วยกันนะคะส่วนทางด้านของเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะเมื่อคืนก็บวกมา 1 แต้มนะคะจาก 62 ขยับมาเป็น 63 อยู่อันดับที่ 3 ของตารางนะคะมีอยู่ที่ 63 แต้มเนาะประตูได้เสียเนี่ยตามหลังลิเวอร์พูลอยู่ 4 แต้มด้วยกันนะคะแล้วก็ตามหลังทางด้านของอาร์เซนอลอยู่ที่ 9 ลูกด้วยกันค่ะส่วนอันดับ 4 กันอันดับ 5 นะคะเมื่อคืนค่ะต้องเจอกันเองนะคะทางด้านของแอสตันวิลล่าค่ะก็แพ้ให้กับท็อตแนมฮอสเปอร์ไปนะคะแบบเละเทะคาบ้านเลยนะคะ4 ประตูต่อ 0ด้วยกันค่ะแต่ถึงแม้ว่าจะแพ้ไปนะคะทางด้านของแอสตันวิลล่าค่ะก็ยังอยู่อันดับที่ 4 ของตารางอยู่นะคะมีอยู่ที่ 55 แต้มค่ะในขณะที่ท็อตแนมฮอสเปอร์ค่ะก็ บวกเพิ่มมา 3 แต้มนะคะมีอยู่ที่ 53 แต้มด้วยกันค่ะในขณะที่ top 6 นะคะตอนนี้ค่ะก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมือนเดิมนะคะหลังจากที่เอาชนะทางด้านของเอเวอร์ตันมา2-0นะคะพวกเขาก็มีอยู่ที่ 47 แต้มด้วยกันค่ะตอนนี้นะคะตามหลัง top 4 อยู่นะคะทั้งหมด 8 แต้มด้วยกันนะคะแล้วก็มีแต้มห่างจากจ่าฝูงนะคะอย่างอาร์เซนอลอยู่ประมาณที่ 17 แต้มด้วยกันค่ะเรียกได้ว่าค่อนข้างห่างกันเลยนะคะปีนี้ค่ะอย่างที่บอกไปแหละว่ามันการแข่งขันในศึกพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสนุกมากๆเลยนะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะ เข้มข้นมากๆเลยนะคะ แล้วก็หลังจากนี้ค่ะก็ต้องไปรอดูนะคะว่าสถานการณ์ของอาร์เซนอลจะเป็นอย่างไรค่ะ เพราะอาร์เซนอลค่ะหลังจากเกมนี้นะคะพวกเขาค่ะกลางสัปดาห์นะคะก็จะมีเตะกันกับทางด้านของปอโต้นะคะอันนี้เปิดบ้านเจอกับปอโต้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยกันนะคะแล้วก็หลังจากนั้นค่ะพวกเขานะคะจะต้องตัดแต้มกันเองนะคะกับทางด้านของเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะเกมนี้ค่ะทางด้านของอาร์เซนอลนะคะจะต้องออกไปเยือนเอติฮัดสเตเดียมนะคะโอ้โหแบบไม่ธรรมดาเลยนะคะตอนนี้ตารางของอาร์เซนอลเนี่ยยังมีแมตช์ที่หนักหน่วงอยู่เหมือนกันนะคะก็คือการเจอกันกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะการเจอกันกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ค่ะการเจอกันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะแล้วก็มีเจอกันกับลิเวอร์พูลด้วยนะคะยังมีอีก1แมตช์ด้วยนะคะในขณะที่ลิเวอร์พูลเองก็เช่นกันค่ะยังคงต้องเจอกันกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะคะทั้งในศึกพรีเมียร์ลีกแล้วก็ในศึก FA คัพด้วยนะคะ นะคะยังมีเจอกันกับอาร์เซนอลด้วยนะคะก็รอดูนะคะว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรแต่ตอนนี้ค่ะก็การแข่งขันเนี่ยมันก็ยังคงจะต้องเจอทีม top six อยู่ลิเวอร์พูลก็ยังมีในการดวลกันกับทางด้านของท็อตแนมฮอตสเปอร์อยู่เหมือนกันเช่นเดียวกันกับเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะตารางก็จะคล้ายๆกันนะคะก็มีเจอเหลือแมตช์ใหญ่ก็คือเจอกันกับอาร์เซนอลเจอกันกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะแต่แมตช์ของ แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยก็จะเบาหน่อยนะคะเพราะจะเหลือเจอกับทีม top six เนี่ยแค่2ทีมด้วยกันคือลิเวอร์พูลแล้วก็ทางด้านของอาร์เซนอลแค่นั้นนะคะประมาณนี้ค่ะทุกคนค่ะสำหรับข่าวคราวในวันนี้จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรมากหลักๆก็พูดถึงเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาแล้วก็ตารางการแข่งขันนะคะตารางคะแนนเนาะนะคะสำหรับวันนี้ติ๊กต้องไปแล้วนะคะไว้กลับมาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะปุยปุย